ในหัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อการให้นมแม่ทางด้านร่างกาย มีการเตรียมตั้งแต่คุณแม่ได้มาฝากครรภ์ครั้งแรก โดยการมีการประเมินลานนมหัวนม โดยดูว่ามีความผิดปกติหรือไม่นะคะ หากพบว่ามีความผิดปกติ จะต้องส่งต่อปัญหาเพื่อการวางแผนในการช่วยเหลือต่อไป นะคะ การประเมินเนี่ยมีดังนี้นะคะ อันดับแรกก็เป็นเรื่องของเต้านมนะคะ โดยทั่วไปแล้วขนาดของเต้านมไม่ได้มีผลต่อปริมาณน้ำนมที่จะออกมาในการเลี้ยงลูก แต่หากพบว่ามีความผิดปกติ ลักษณะของเต้านมมีลักษณะเป็นคล้ายกรวย หรือว่ามีเนื้อส่วนบนน้อย หรือว่ามีหัวนมชี้ลงนะคะ หากพบลักษณะดังกล่าว ก็อาจจะมีผลต่อการสร้างน้ำนมที่อาจจะมีไม่เพียงพอได้นะคะ ในส่วนของลานนมเนี่ย ก็จะมีการใช้นิ้วเนี่ยกดดูรอบๆลานนมดูว่ามีความยืดหยุ่น มีความนุ่มหรือไม่นะคะ หากพบว่า มีความแข็งตึง ก็อาจจะมีอุปสรรคในการให้นมแม่ได้นะคะ ความยืดหยุ่นของลานนมเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าลูกเนี่ยจะงับหัวนมจนถึงลานนม จะทำให้ ลูกเนี่ยสามารถ ใช้ลิ้นไล้ใต้ลานนม เพื่อดูดนมแม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ หาก ลานนมมีความแข็งตึง ไม่มีความยืดหยุ่น เมื่อลูก ดูดนมเนี่ย ปากลูกก็จะลื่นหลุดออกจากลานนมได้ ทำให้ดูดนมได้ไม่สำเร็จนะคะ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของหัวนม การตรวจหัวนมเนี่ย ก็จะมีเทคนิคการตรวจเพื่อดูความยาวของหัวนมว่าหัวนมเนี่ยมีความยาว ในระดับที่ปกติหรือไม่นะคะ โดยการเทคนิคการตรวจเนี่ยเขาเรียกว่า Waller Test นะคะ โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือวางอยู่บนโคนหัวนมนะคะ แล้วลูดนิ้วขึ้นมาจนถึงปลายนม วิธีนี้การตรวจเนี่ยหากจับหัวนมได้ติดนิ้วนะคะ แสดงว่ามีความยาวปกติ หากจับไม่ติดแสดงว่าหัวนมนั้นมีขนาดที่สั้นนะคะ อีกอีกวิธีคือการนวดคลึงหัวนมเบาๆประมาณ ห้า วินาที การที่เราเขี่ยหัวนมหรือนวดคลึงเบาๆเนี่ยจะทำให้หัวนมตั้งขึ้น เราจะเห็นขนาดของความยาวของหัวนมว่ามีขนาด อ อยู่ในระดับปกติหรือไม่นะคะ อีกวิธีหนึ่งในการทดสอบก็คือจะเป็นเรื่องของการทดสอบ หัวนมที่มีลักษณะบุ๋มลงไปนะคะ เขาเรียกว่า pinch test pinch test นะคะ ก็คือมีการวางตรงโคนหัวนมนะคะ กดลงไป นะคะ แล้วก็บีบ เข้าหากัน หากทำอย่างนี้แล้วเนี่ย หัวนมเนี่ย มีการ ขึ้นมาจากที่บุ๋มนะคะ ก็แสดงว่าการลักษณะหัวนมบุ๋มอันนั้นเนี่ยไม่ใช่ลักษณะหัวนมบุ๋มแท้นะคะ อาจจะ เป็นลักษณะที่ สามารถกระตุ้นขึ้นมาแล้วให้ลูกดูดนมได้ตามปกติ หากกดลงไปแล้วบีบเข้าหากันหัวนมนั้นไม่ขึ้นมา แสดงว่าเป็นลักษณะหัวนมบุ๋มจริงๆนะคะ ก็อาจจะต้องได้รับความช่วยเหลือในระยะต่อไปในช่วงที่ให้นมลูกนะคะสำหรับการแปลผลหัวนมนะคะ ก็จะมีแปลผลได้ หลายระดับนะคะ ในหัวนมที่ปกติเนี่ยจะมีความยาว ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็ หัวนมที่สั้นนะคะ ก็มีอยู่หลายระดับนะคะ มีสั้น ไม่มากกับสั้นมากนะคะ สั้นไม่มากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ หรือน้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ใน หัวนมที่สั้นมากก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร แต่มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ในหัวนมที่บอดหรือบุ๋มก็คือยาวน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร หัวนมจะหดสั้นลงและจมลงไปนะคะ เมื่อตรวจด้วยวิธี pinch test หัวนมแบนก็คือหัวนมที่แบนราบกับลานนม ไม่เห็นหัวนมขึ้นมาเลยนะคะ ทารกก็จะไม่สามารถดูดนมได้ติดนะคะ